สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวแอป Amazing Thailand นะคะ หน้าตาของแอปโดยรวมหน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าไปที่เมนูก่อน ก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เลือกมากมายนะคะ มาอย่างเมนูแรกนะคะเป็น Discover ThaiNet นะคะ นี่ค่ะก็จะมีหลากหลายเมนูให้เลือก มี Thai Fun Thai Festivity Thai Food Thai Way of Life Thai Wellness Thai Art แล้วก็ Thai Wisdom นะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะสามารถเปิดหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยได้จากเมนูพวกนี้นะคะ อย่าง Thai Fun นะคะ ก็จะมีขึ้นมา อย่างตลาดรถไฟ อ่า ถ้าเราสนใจเราก็คลิกเข้าไป ก็จะมีภาพให้ดู มีข้อมูลให้ว่าตลาดรถไฟนะคะ เป็นตลาดประเภทอะไรยังไงนะคะ อยู่ที่ไหน แล้วก็มีทองสมบูรณ์คลับนี่ก็คลิกเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดของสถานที่ว่าเปิดกี่โมง สถานที่เป็นอะไรยังไงนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูไทยฟู้ด ก็จะเป็นการแนะนำอาหารไทย หากแบบว่า เออนักท่องเที่ยวนะคะ สนใจอาหารชนิดไหนเวลาไปร้านอาหารนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะสั่งยังไงก็สามารถ search หาแล้วก็ให้พนักงานดูได้อะอยากถ้าอยากกินต้มข่าไก่ก็ search รูปแล้วก็ให้พนักงานที่ร้านดูได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมี Thai Wellness เป็นเกี่ยวกับสถานที่ที่แบบ เออพักผ่อนหย่อนใจ อย่างเช่นมันเมื่อเราเข้า Where to go มาแล้ว ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวของกรุงเทพนะคะ ขึ้นมา สมมติว่าเราอยากจะไปสนามหลวง ก็สามารถคลิกดูข้อมูลได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะมีรายละเอียดบอก มีสถาน มีการบอกว่าเปิดกี่โมง เปิดวันไหนบ้าง ค่าใช้จ่ายในการเข้าออกมีหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีที่อยู่ของสนามหลวงด้วย ถ้าไปไม่ถูกนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มันจะมีคำว่า map ตรงนี้ ก็คลิก map แล้วก็จะมีแผนที่ขึ้นมาให้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีแผนที่ขึ้นมาให้อย่างนี้ แล้วก็จะมีบอกว่าการเดินทางเดินทางโดยรถอย่างนี้ไปกี่โมงกี่โมงนะคะ ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ มีมาดูโปรแกรม Nearby นะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะจะเป็นกล้อง เวลาใช้งานนะคะ เราก็จะสามารถ ส่องกล้องไปอย่างนี้นะคะ แต่เวลาใช้งานเราต้องยืนอยู่บนตึกสูงๆ ก็จะมาสรุปการใช้งานแอป Amazing Thailand นะคะ แอปนี้นี่เหมาะกับใครก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าข้อมูลในแอปจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด สามารถให้ความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ มีข้อมูลที่ทันสมัยครบถ้วนนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่าย search หาได้ง่าย แล้วก็แอปมีความเสถียรในระดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ